ถ้าเป็นหมากนะคะเก็บขายกิโลละ100
เอาบัดนี้อ้ายถามแทนคนที่เขาบ่ฮู้เด้
ค่ะ
ต้องมีพี่น้องที่บ่ฮู้แท้
จ้า
ไปเฮ็ดจังไดกินครับ
เอาไปต้มกินคือหมักทั่วดินนี่แหละค่ะหวานมันค่ะมีเป็นพันกิโลกับพอขายจะมีคนมารับจังสิไหมค่ะอันนี้คือต้นพันธุ์ของกระจับเขาควายนะคะอันนี้เขาก็ติดหมากไปน้ำอันนี้อายุประมาณปีหนึ่งค่ะเขาปล่อยลงไปเลยค่ะเขาถิ่มลงไปในบ่อซื่อๆเนี่ยค่ะง่ายๆก็รอเก็บเกี่ยวแค่หมากมันไปขายซื้อค่ะอันนี้เขาก็จะแตกขึ้นมาน้องขอตาแบบนี้ค่ะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆยิ่งต้นยาวไปใส่ขอตาหลายเท่าไรก็สิขยายพันธุ์ได้เท่านั้นไหมคะถ้าเป็นต้นพันธุ์ขนาดนี้อายุปีหนึ่งสิได้จะขายต้นละ15 บาทค่ะสำหรับวิธีเก็บนะคะเขาก็จะเอาดึงต้นกระจับขึ้นมานะคะต้นใหญ่ของมันนั่นแหละแล้วก็จะมีเขามาเลือกเอาหัวไหมคะว่าเลือกได้ว่าหัวแก่หัวอ่อนจังสิไหมคะเขาก็สังเกตได้จากสีของเขานะคะถ้าเป็นที่แก่เต็มที่พร้อมนั่นก็สิเป็นออกสีดำๆไหมคะถ้าต้นอ่อนเขาไอ้หน่วยอ่อนเขาก็ปล่อยลงให้อีกจักอาทิตย์นึงเขาจะมาเก็บจังสิไหมคะ
อ๋อ อลังการงานกระจับเขาควายพี่น้องครับอันนี้เป็นกออันนี้เป็นหมากมั่นนะครับพี่น้องเคยกินบ่เคยกินบ่เคยกินจังไดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมนำแล้วก็ถ้าพี่น้องหัวใจเกษตรพี่น้องคือคนหัวใจเดียวกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบอกผมนำว่ารับชมมาจากจังหวัดไหนเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งรายละเอียดของการปลูกกระจับเขาควายกันครับไปแล้วครับ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องตายนะคะมื้อนี้ตายจะพามาเบิ่งกระจับควายนะคะพิกัดอยู่บ้านท่าสองคอนค่ะตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ
เอาใส่ว่าเป็นคนแก่ดำบัดนี้คือได้มาอยู่ท่าสองคอน
เดี๋ยวนี้อันนี้เป็นไอ้บ่อของแม่ครูค่ะแต่ก็เลยเอามาเลี้ยงไว้นี่ไหมค่ะ
มีสองหมองแม่นวะ
แม่นค่ะมีสองหม่องค่ะ
เอาน้องตายบอกที่มาที่ไปนะไปยังไงมาอย่างไรจังไดมาอันปลูกกระจับขายครับ
ค่ะที่มาแล้วค่ะก็คือแต่ก่อนหนูไปเฮ็ดงานอยู่ภาคกลางเนาะค่ะหนูไปพ้อเพิ่นขายอยู่ข้างทางแล้ววันนี้ก็เลยไปซื้อกินมาค่ะถือว่ามันแซ่บก็เลยอยากกลับมาปลูกอยู่บ้านเฮาแล้วนี่ก็มองหาพันธุ์ว่ามันมีอยู่ไสจังซี่มาค่ะพอดีได้พันธุ์มาจากพี่อยู่ข้างหมู่บ้านจังซี่มาค่ะก็เลยเอามาขยายในฟาร์มเจ้าของก็ขยายไว้คือกันแต่ว่าก็มีหอยเชอรี่หลายจังซี่มาค่ะมันอาจจะเจริญเติบโตช้าก็เลยมาปล่อยไว้ของแม่ครูค่ะ
อันปลูกมาดนปานใดเหรอครับ
ประมาณ2 ปีค่ะอยู่บ่อนี่ค่ะ
ลงทุนเท่าแรกดีหลายบ่
ลงทุนเท่าแรกก็500 บาทค่ะ
500 บาทได้หยังมาได้ครับ
จ้ะ ก็ได้กระจับมาประมาณกระสอบปุ๋ยหนึ่งค่ะ
เอาน้องตายมาเมื่อนี้สิมาขอวิธีการปลูก
ค่ะ
เริ่มต้นเลยอันดับแรกเขาต้องมีหยังเกาะต้นพันธุ์บ่
แม่นค่ะมีต้นพันธุ์ค่ะ
เอามาให้พี่น้องเข้าเบิ่งก่อนครับ
อันนี้คือต้นพันธุ์ของกระจับเขาควายนะคะอันนี้เขาก็ติดหมากไปน้ำอันนี้อายุประมาณปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งนี่เป็นต้นพันธุ์ได้
จ้ะ แม่นค่ะ
บัดนี้วิธีขยายพันธุ์เฮ็ดจังไดครับน้องตาย
เขาปล่อยลงไปเลยค่ะเขาถิ่มลงไปในบ่อซื่อๆเนี่ยค่ะง่ายๆบ่ค่ะก็รอเก็บเกี่ยวแค่หมากมันไปขายซื้อค่ะ
เอาบ่ได้เฮ็ดหยังยาก บ่มีว่าต้องมีต้นอ่อนต้นแก่จังซั่นจังซี่บ่มี
บ่ค่ะเขาได้ต้นพันธุ์มาสิได้ต้นอ่อนต้นแก่มาแบบใดก็สร้างค่ะคือปล่อยลงไปในบ่อซื่อๆค่ะ
มีอาหารบ่พวกปุ๋ยพวกหยังมีบ่ครับ
ของใต้จะให้เป็นปุ๋ยคอกค่ะแล้วให้พุ่นละเดือนละเทื่อพุ่นละ
เฮ็ดง่ายตัวดิ
จ้ะต่ออันนี้ก็คือต้นแก่ของมันแล้วค่ะอายุประมาณปีหนึ่ง แต่ว่าต่อไปเขาจะแตกไอ้น้ำขอตาสิไหมค่ะ นะคะ อันนี้คือเป็นขอตาของเขา อันนี้เขาก็จะแตกขึ้นมาน้องขอตาแบบนี้ค่ะ ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ ยิ่งต้นยาวไปใส่ขอตาหลายเท่าไรก็สิขยายพันธุ์ได้เท่านั้นไหมคะ อันนี้จะเป็นต้นอ่อนนะคะ ต้นอ่อนของต้นกระจับ อันนี้อายุประมาณ 2 เดือนค่ะ ซึ่งการแตกตัวเท้าไปขยายพันธุ์น่ะ แต่ก็อยากแนะนำให้เอาต้นอ่อนไปนะคะ เพราะว่าการแตกตัวของมันจะเร็วกว่าต้นแก่เนี่ยค่ะ การเจริญเติบโตของเขาจะเป็นตามขอตาแบบนี้ อันนี้ก็จะแม่นค่ะ มันจะออกทุกขอตาเลยสังเกตจากติ่งน้อยๆนะคะ ซึ่งต้นนี้ก็สิได้ประมาณ 30-40 ต้นนะคะต้นนี้
บัดนี้อ้ายเบิ่งนี่มันคือมีบ่ทันหลายปานใด
อันนี้ของหมูใต้เอาขึ้นค่ะ
เอาขึ้น
เอาเพราะว่ามันแน่นน้ำไหมค่ะย่านปลาตาย แต่ที่จริงมันก็บ่ตายหรอกค่ะ แต่ว่าเอาขึ้นเพื่อว่าการควบคุมของมันจังซี่ไหมค่ะ
อ๋อมันแตกไวแม่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะ แตกไว้บักคักเลย
อันถ้าปล่อยมันอีหลีนี่โดนปานใดครับมันจังสิเต็มนี่
อันนี้เดือนเดียวค่ะ
เดือนเดียวเต็มเลย
แม่นค่ะ
ขยายพันธุ์ไวคักเนาะ
ค่ะ
ยามเฮาเอาไปขายนะครับหมากมันเฮาขายจังไดครับ
ถ้าเป็นหมากนะคะ เก็บขายกิโลละ100ค่ะ อันนี้คือหมาก
อ๋อนี่เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ
จ้ะ
อันหมากตัวไหนกินได้อันนี้กินได้เหมือนบ่นี่
กินได้หมดค่ะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นที่ว่าแก่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นอ่อนแน่อยู่ค่ะนี่
โอ
แต่ว่าอ่อน้ก็คือหมากถั่วดินบ้านเฮาไหมค่ะ จะเป็นอ่อนหวานๆไหมค่ะ
เอาบัดนี้อ้ายถามแทนคนที่เขาบ่ฮู้เด้ต้องมีพี่น้องที่บ่ฮู้แท้
ค่ะ จ้ะ
ไปเฮ็ดจังไดกินครับ
เอาไปต้มกินคือหมากถั่วดินนี่แหละค่ะ หวานมันค่ะสำหรับวิธีเก็บนะคะเขาก็จะเอาดึงต้นกระจับขึ้นมานะคะต้นใหญ่ของมันนั่นแหละแล้วก็จะมีเขามาเลือกเอาหัวไหมค่ะว่าเลือกได้ว่าหัวแก่หัวอ่อนจังซี่ไหมค่ะเขาก็สังเกตได้จากสีของเขานะคะ ถ้าเป็นที่แก่เต็มที่พร้อมนั่นก็สิเป็นออกสีดำๆไหมค่ะอย่างเช่นที่แม่ครูเก็บนั่นแหละค่ะถ้าต้นอ่อนเขาไอ้หน่วยอ่อนเขาก็ปล่อยลงให้อีกจักอาทิตย์นึงเขาจะมาเก็บจังซี่ไหมค่ะ
อ๋อ หมายความว่าเก็บหมากแล้วก็ปล่อยลงขึ้น
จ้าแมน
ปล่อยลงขึ้นเขาก็ออกต่อไปเรื่อยๆ
แมนค่ะ
เขาจะเริ่มเติบโตไปเรื่อยๆเนาะ
แมนค่ะ
อู้เบิ่งตัวนี้ไหมดกคัก
แต่เขาก็จะเลือกเก็บเฉพาะอันที่แก่ต้นไอ้อ่อนเขาก็จะเอาไว้ไหมค่ะให้มันไอ้นั่นโตจะเริ่มเติบโตต่อประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาจังจะมาเก็บอีกค่ะพี่ต้นลางคนเพิ่นบ่เคยกินเนาะค่ะเพิ่นได้ลองเทื่อแรกเพิ่นก็ติดใจ
มันเลือกบ่ว่าน้ำจืดน้ำเข้มน้ำก้อยเลือกบ่
บ่ค่ะ บ่เลือกค่ะจะน้ำลึกน้ำตื้นสามารถปลูกได้หมด
อันน้ำอยู่นี่เลิกปานใดนี่
อันนี้ประมาณ3 เมตรค่ะ
โอ้
ซึ่งพูดถึงว่าน้ำลึกนี่มันจะมีปัญหาเรื่องอาหารค่ะก็คืออาหารบ่เพียงพอจังซี่ค่ะมันก็จะเล็กนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นบ่อตื้นในบริเวณที่แคบมันก็สามารถอาหารมันจะทั่วถึงนะคะมันก็สิฝักใหญ่
ห้องใส่ไก่ต้นนี่เมตรหนึ่งหนาสิพอดีเนาะ
จ้าแม่นนาเกี่ยวข้าวนี่สิปลายผักหมากมัน
น้องตายปลูกอยู่นี่นะครับมีรายได้ดีบ่ครับ
รายได้จากกระจับนี่ถ้าสมมุติถ้าเป็นหมากเนาะค่ะแต่ขายกิโลละ100ซึ่งบ่พอขายค่ะมีเป็นพันกิโลก็บ่พอขายจะมีคนมารับจังซี่แหมค่ะถ้าเป็นต้นพันธุ์ขนาดนี้อายุปีหนึ่งสิได้จะขายต้นละ15 บาทค่ะ
เอาบ่แพงตัวนี้
จ้า
มีหลายมีหน่อยบ่ที่ให้พี่น้องสั่งไหมครับขันต่ำ
บ่มีขั้นต่ำค่ะต้นเดียวก็ส่ง
จังบวกค่าส่งเอาแม่นบ่
แม่นค่ะ
บัดนี้ส่งไกลไกลปานใดครับ
ส่งทั่วประเทศค่ะ
เอาส่งทั่วประเทศส่งไปสมมุติว่าไกลๆนี่มันสิบ่เหี่ยวบ่เฉาบ่ตายบ่
บ่ค่ะบ่มีการเฉาเพราะว่าเราต้องขึ้นให้มันสะเด็ดน้ำก่อนไหมค่ะ
พี่น้องของเฮาอยากเข้ามาเล่นนำมาศึกษานำได้บ่
ค่ะมาได้ค่ะกับเบอร์โทรได้ 09619419 03294 ค่ะช่องทางออนไลน์ก็เป็น Facebook นะคะจินตลากันธิกาฟาร์มก็เป็นช่อง YouTube ช่องน้อยๆนะคะกระต่ายน้อยลูกอีสานคืนถิ่นค่ะ
เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณน้องต่ายหลายๆครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ